สบายดีพี่น้องพบพอกับสาวผู้ไทยเลยพี่น้อง มื้อนี้พักผ่อนจากการไปหาเขตพี่น้องเลย ซองไม่รู้พากันเลิกเขต ไว้ ตัวเดยเยอะก็เลิกเลิกไว้พี่น้องเลย เด้ นี่ ตัวเยอะแน่ก็เลิกเว้นแล้วก็ตัวเลอก็บ่เยอะบ่เลิกเลยสิเฮ็ดแห้งพี่น้อง ทรอมาหาเอาไว้กินดดนะนะพี่น้อง หาเขตมาก็ได้หลายได้หยังก็บ่ได้ค่าได้หายเด้อพี่น้องเอ้ยเอาไว้กินเฮ็ดแห้งเฮ็ดหยังกินพี่น้อง เอาไว้กินวันยามมันอึดวันยามอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ยามเดี๋ยวให้ดำนานะบ่มีเวลาไปหาอยู่หากินมีแต่ ไปดำนามันยังแล้วก็เอาไว้กินเลย
พอบ่
เด้ ตัวนี้ก็คืออันเยอะอยู่แม่
อืม
นี่
อืม
อ่าคือว่าเราเห็นเยอะอยู่ เลอะเว้นพี่น้องเอ้ยตัวเลอะว่ากะเยอะๆได้แล้วก็เลอะไว้ใบปีงเออเป็นปีงตัวนี้ก็อันนั้นนะ
อืม
เอาไว้นั่นแน่มันยันปีงยันยังฮะแล้ว อืม เลอะเลอะไว้แล้วก็สิล้างพี่น้องเลย ตัวนี้อย่าเอาไว้พี่น้องอย่าเอาไว้ไว้ปีงไว้ยังกินมันอ่ะ เยอะแน่
อืม
ไปห้าเมื่อวานแล้วพี่น้องอือ ได้กบสองตัวปีงมื้อเช้านี่ตัวหนึ่ง ได้กบเจ้าได้ห้า <laughs> เยอะขนาดกบกูพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พอบ่
พอ
ตัวนี้เนี่ยสิเอาไปเฮ็ดแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าตัวนี้ไว้สิไว้เฮ็ดแห้งกิน กลับมาเบิ่งตัวนี้ เด้ว้าย เด้ตัวนี้ก็สิเฮ็ดแห้งพี่น้องมันโตบ่เยอะเลยเฮ็ดแห้ง นี่ นี่
มาคู่
เด้
คือก็คือแองเง
เอาใส่แห้งค่ะบ่
มันก็กว้างเง
อืม นี่สิพากัน เดี๋ยวสิพากันใส่กบใส่อันเออสิพากันใส่เคียดไปซั่นแล้วก็สิเอิบเกลือแล้วก็สิไปตากแห้งพี่น้อง เมืองแม่สาวไทยกำลังโคพี่น้อง เดี๋ยวคนแรกสิเอาไปเอิบเกลือสิอันนั้นก็สิไปตากแดดพี่น้องไปตากแดดไว้ส่วนหนึ่งก็ตากอยู่แต่บ่ฮู้ว่าทันบ่ได้เบิ่งว่ามันแห้งหรือบ่ได้เดี๋ยวสิไปเอามาไว้พี่น้องหลังจากเฮ็ดโคพวกนี้แล้วก่อนพี่น้อง ตัวนี้แม่นตัวที่ตากก่อนแล้วมันแห้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไว้พี่น้องเลย ไปหามาก็เอามาเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องกินกินแล้วก็ มันเลอะแน่เราก็เฮ็ดแบบนี้ตากแห้งไว้บัดยามเราบ่มีแนวกินก็เอามาโคมาปิ้งตำแจ่วกินก็แซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยวสิเอาไว้ก่อนพี่น้อง เด้ ตัวนี้นั่นพี่น้องเลย แม่สาวผู้ไทยนั่นเรียบร้อยละ พากันเฮ็ดนั้นใส่ขี้เรียบร้อยแล้วเราสิไปเอิบเสื้อเกิบไปหนูแล้วเราสิไปตาเสื้อกระดุมตัวนั้นแหละพี่น้องเลยว่าตัวหนึ่งเอาไว้เลยเด้เดี๋ยวสิตาตัวนี้ต่ออีกพี่น้อง ไปจะได้ซื้อเกือบไปหนูพี่น้องเลย เอิบไว้แล้วไปตา สาวผู้ไทยเอิบเกิดแป้งหนูแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องจะได้สิเฮือแม่สาวผู้ไทยจับเสดุกเคิงตาพี่น้องเลย นี่ จับเสดุกเคิงตัวนี้แหละพี่น้องเลยเอาไปตา อืม สำเร็จแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวสำเร็จแล้วเราก็สิเอาไปตากพี่น้องเลยเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ไปตากอยู่แดดละบาด เอ้มาตากสะแดดได้พี่น้องเด้ ตัวนี้ก็อันตัวนี้เฮ็ดตอนเช้านี่พี่น้องเลยเด้ตัวนี้สิแห้งแล้วพี่น้อง ทำบิดว่าสิไว้เอาไว้เฮ็ดมื้อแลงจึงเฮ็ดแต่ว่ามันนี่มันชายอันนี้ก็แห้งพร้อมแล้วก็เลยว่า อันนั้นแล้วก็ตากตัวนี้เลยพี่น้องเลยเก็บไว้ไว้เอาไว้กินโดนพี่น้องเลย ได้สิพากันนั้นไปอันนั้นก่อนบัดนี้ มื้ออื่นก็ว่าสิไปห้าเขตอีพี่น้องเลย ห้าไว้บัดนี้แหละพี่น้อง เลยกินกันนั้น อู้ลืมเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่ง บ่ได้เบิ่งอันนั้นเลยพี่น้องมีแต่ไปหาอยู่หากินแล้วก็ บ่อยากเบิ่งสภาพเจ้าของเลย <laughs> หน้าตา แหม คลิปนี้ก็สิจบจำนี้แล้วพี่น้อง ไปก็ได้พี่น้องเด้อขอมกขอบเจอสำหรับการรับชมการติดตามนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจสาวไทยแล้วกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อจบคลิปสำนี้แล้วพี่น้องไปก่อนนะพี่น้องบ๊ายบาย